นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับ การทำเหล็กงัดยางนะครับ กว่าจะได้สักคู่มันไม่ง่ายเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะ ช่างกลึงให้ดูหน่อยช่าง นี่เลยครับผม ลูกค้าที่จะสั่งนะครับ ก็รอสักหน่อยนะครับผม เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละคู่นะครับ ต้องใช้เวลาจริงๆนะครับผมเนี่ย ขั้นตอนการทำก็ยุ่งยากหน่อยนะ ไหนต้องชุบแข็งอีกนะครับผม แล้วก็ต้องมาเจียเก็บแต่งอีกนะครับ เยอะมากครับผม งานตัวนี้นะครับ คุ้มเลยครับผม หนึ่งคู่ 650 บาทนะครับผม เหล็กงัดยางงานกัดลายสวยๆครับผมนะ
ต้องพาไปกัดลายอีกนะครับ
เออ เดี๋ยวจะต้องพาไปกัดลายอีกหลายเรื่องนะครับ เจียเก็บแต่งอะไรอีกนะครับ แต่เงาสวยจริงนะผมเนี่ย เห็นไหมครับผม งานสวยๆนะครับ ก็ส่วนนี้นะครับผมเนี่ย ก็พร้อมที่จะไปกัดลายนะผมเนี่ย ใครจะสั่งก็ต้องรอหน่อยครับ ตอนนี้ของหมดนะครับผมเนี่ย กว่าจะได้คู่มันไม่ง่ายจริงๆนะ ผมก็ขอฝากเหล็กงัดยางตองสองการช่างด้วยครับผมเนี่ย งานสวยๆแน่นอนนะครับ แต่งไว้อย่างดีแล้วผมเนี่ย ต้องพาไปชุบแต่งอีกนะครับผมเนี่ย